วันนี้เรามาดูการทำชั้นนะครับที่เป็น มีสามช่องแล้วก็มีช่องเสียบจาก ด้านข้าง สี่สิบห้า องศานะครับเราจะเริ่มต้นจากแผ่นข้างก่อนทุกครั้งที่เราจะเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นจากแผ่นข้างก่อนนะครับแผ่นข้างเรายี่ เอ่อ สักยี่สิบเซนนะครับก็คือ สูงยี่สิบเซนแล้วก็กว้างนี่เราเอา เอ่อแปดสิบครับ แปดสิบ เราต้องกด ตัวนี้ด้วยนะครับปลดล็อกก่อนมันจะได้ตั้งได้ สองร้อยคูณแปดสิบเฮ้ยไม่ได้ ต้องสลับกันเพราะมันเป็นแนวตั้งครับ สิบ สูงสองร้อย อ่าเป็นเป็นชั้นที่เราจะเสียบสี่สิบห้าองศาเข้ามานะครับ ให้เป็นช่องช่องเสียบสี่สิบห้าองศาเข้ามานะครับ ไอ้ด้านบนนี้เราจะทำโค้งนะโค้ง ส่วนบนนิดเดียว โค้งสัก ประมาณสักเท่าไหร่เดียวยี่สิบ ไม่ กำลังสวยนะครับเดี๋ยวเอาสักเยอะหน่อยสี่สิบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตั้งแผ่นนะครับก็คือตอนนี้เราเราได้แผ่นข้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตั้งแผ่น ตั้งแผ่นตามอะคริลิกของเรานะครับก็คือสามมิลครับ สามมิลเสร็จแล้วเราก็ กำหนด ให้เขาเอียงสี่สิบห้าองศาครับ สี่สิบห้าองศาครับเพื่อที่เราจะเสียบเข้าไปตรงนี้ นี่นะครับก็ กะประมาณดู แล้วเราตามด้วย Control D จะแบ่งให้ได้ประมาณสัก สามช่องนะครับแต่ดูแล้วเออ เอานี้ เราจับนะครับกด Alternate ค้างไว้แล้วจับตรงนี้แล้วก็เลื่อนตรงนี้มา ลงมาให้มันมาอยู่ตรงตรงปลายสุดนะ ของตัวตัวแท่นเราจะได้ทั้งหมดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ด้านบนด้วยนะครับบนด้านบนก็จะเสียบ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เราเราไม่ได้กะเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าความสูงของมันช่วงช่องนี้มันจะได้เท่าไหร่ ประมาณหกสิบ ช่วงช่องประมาณหกสิบ หกสิบนี่ประมาณสองนิ้วเศษนะครับถ้าเราเอามือล้วงเข้าไปนี่มันจะ บางทีจะล้วงไม่เข้าหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเพิ่มหน้าให้มันกว้างหน่อยหกสิบ อืมหกสิบก็ยังพอมือล้วงได้นะครับถ้าเกิดมีอะไรตกเข้าไปนะครับ เราก็ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ต้องทำนะเพราะว่ามันมันไม่มีส่วนที่มาติด เราเฉพาะส่วนตรงนี้ แต่เราต้องเผื่อเผื่อไอ้ตัวขอบของตัวนี้ด้วยสาม ครับ เปิด snap to object ไว้ก่อน เพื่อแผ่น อาร์ สาม นะครับ ที่เป็นแผ่นพื้นพื้นกล่องนะครับ แล้วช่วงนี้ไอ้ตัวนี้ก็ต้องมาเสียบตรงนี้ก็ต้องเผื่อ เผื่อสามไอ้ตัวหลังด้วยนะครับ สามมิล สองร้อย อืมประกบเข้าไปลักษณะนี้นะแล้วเราก็ ทีนี้เราก็ค่อยมาจับตัวนี้มาเลื่อนอีกทีหนึ่ง เอาเราไปเลื่อนมันแล้ว ก็เอาตัวนี้มาคืนก่อน อ่าจะได้เป็นแนวเดียวกันจากนั้นเราก็ กด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากผ่านบางส่วนมันจะจับทั้งหมดไว้นะครับ เวลาเคลื่อนที่มันจะเคลื่อนที่ไปโดยพร้อมๆกัน นี่ลักษณะนี้นะครับแต่เราต้องให้มัน เข้ามานิดนึงอ่ะอย่าให้มัน สุดเกินไปนะครับอ่า ตรงนี้เราได้ละตัวนี้เราก็ แบ่งแบ่งชั้นนะมันเป็นช่องช่องของมันนะครับ ช่วงนี้เราก็ เอา เอาแค่เป็นแผ่นนะครับ ให้มีความสูงเท่ากับตัวนี้นะครับ ให้เป็นแผ่นแบบกันกันตกนิดนึงนะครับอาจจะสูงกว่านี้นิดนึงก็ได้แต่แต่ช่องนี้มันก็จะแคบลงไปนะครับ เราประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ลองวัดดูว่ามันมีเหนือเหลือเท่าไหร่ประมาณสิบห้า สิบห้า สิบห้ามิล ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ delete ตัวนี้ทิ้งไปนะ เราได้ตัวนี้แล้วเราก็ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นชั้นนะครับเป็นชั้นที่ที่มันเสียบนะครับ เราก็ กำหนดตรงนี้ตัดออกพอดีพอดีนะครับจะได้ชิ้นสองชิ้นนี้เหมือนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ ตัดเข้ามาถือตรงแค่นี้นะครับ อันดับแรกเราก็ convert to curve ก่อนแล้วก็ใช้ shape tool กด ค้างไว้กด control ค้างไว้ด้วย ให้มันเข้ามาอยู่ข้างในเนื้อนะครับ เข้ามาเลยนะครับให้มันเข้ามาเลย อันนี้ก็เหมือนกัน convert to curve ก็ดึงให้มันเข้ามาอยู่ข้างใน แผ่นนี้กับแผ่นนี้นี่จะเหมือนกัน แต่เราเดี๋ยวต้องมาร์กตำแหน่งเอาไว้ก่อน แล้วเราก็ได้ได้ชิ้นแล้วใช่ไหมครับเราก็มาทำแผ่นหลัง นี้เราจะเอาแผ่นหลังเออกว้างสักเท่าไหร่นะอันนี้มันแปดสิบเราก็กว้างสักข้างหน้ากว้างสักร้อย สักร้อยหนึ่งสี่นิ้วพอไหม สี่นิ้ว กว้างหนึ่งร้อย อันนี้ก็เป็นแผ่นหลัง แผ่นหลังครับ หรือแปดสิบเท่ากันดี แปดสิบเท่ากันดีกว่า มันจะได้เป็นช่องลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้เราก็ ขึ้นเขี้ยวมาล็อก ล็อกกับตัวปลายนี่นะครับอันนี้ก็แผ่นพื้นก็ แปดสิบคูณแปดสิบ แปดสิบคูณแปดสิบนะครับ เสร็จแล้วก็ แผ่นนี้นะครับแผ่นนี้นี่ เราแผ่นแผ่นนี้นะครับ แล้วก็ตั้งคืนให้เขาเป็น อ่าตรงนี้ได้พอดีร้อยหนึ่งอันนี้เราก็ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนกว้างของของตัวแผ่นนะครับ แต่เรา เออ อย่างนี้นะครับแล้วก็แบ่งแบ่งช่องเลย ห้าเขี้ยวนะครับ ห้าเขี้ยวให้เต็ม จากนั้นเราก็จะทำ เขี้ยวบากนะเขี้ยวบากที่ไปติดตรงนี้ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดงนิดนึง แล้วก็ หมุนคืนสี่สิบห้าองศาแล้ว แล้วก็เป็นตัวแนบ เป็นตัวแนบกับตัวนี้นะครับแล้วก็ลงมาตัวแนบตัวล่างด้วย แล้วเราก็จะ ลบไอ้แกนมันทิ้งไปนะเพราะเราได้รูแล้ว เราต้องการแค่รูเจาะนะครับ อ่าเห็นไหมฮะได้รูเจาะแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้มันจะเล็กหน่อยเราก็ เอออาจจะทำ ทำตัวเจาะให้ต้องต้องทำเหมือนกับตัวนี้นะครับ เอาออกมาเสร็จแล้วก็หมุน ก็ได้แล้วเราก็ ทำเขี้ยว ห้าเขี้ยวนะครับห้าเขี้ยวแล้วก็ยืดให้ใหญ่ประมาณนี้ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นสีแดงจะได้จะได้เข้าใจนะครับ จากนั้นแล้วก็ copy มาหนึ่งชิ้น หมุน ให้เป็นสี่ห้าองศาแล้วก็ ยกมา snap มา snap ปุ๊บเราก็ลบลบไปตัวทิ้ง ตัวที่ไม่เกี่ยวข้องทิ้งไปให้เหลือแต่คงเหลือเฉพาะเขี้ยวตรงนี้นะครับเขี้ยวตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งที่จะใช้เจาะนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ มันจะมี แท่งใหญ่ใช่ไหมครับ แท่งมันก็จะต้องสูงแปดสิบแต่ต้องหัก ออกข้างละ สามก็จะเหลือ เจ็ดสิบสี่นะครับ เจ็ดสิบสี่นะครับส่วนตัวนี้ก็ เหมือนกันเหลือเจ็ดสิบสี่เหมือนกัน เพราะมันอยู่ด้านในนั่นเองนะครับส่วนด้านนอกนี่มัน สูงแปดสิบนะครับ อันนี้ก็คือ เจ็ดสิบสี่ เพราะว่า ช่องมันแปดสิบนะครับลบสามสองข้างเหลือเป็นสี่นะครับเจ็ดสิบสี่ เสร็จแล้วก็เอา ตัวเขี้ยวเนี่ยไปไว้อยู่ด้านนอก เขี้ยวมันจะอยู่ด้านนอก เขี้ยวอยู่ด้านนอก แล้วก็เชื่อมเลย ครับแผ่นนี้เราเสร็จละ แผ่นแผ่นเสียบนี่เสร็จละอันนี้หนึ่งแผ่นอันนี้ใช้สองแผ่นหนึ่งสองนะอันนี้เป็นเสียบเป็นรูเป็นรูที่ที่เสียบนะ อันนี้เราก็มาทำเขี้ยวให้กับตัวแผ่น ที่จะเสียบกันนะครับ สอง สาม หมดห้าเขี้ยว ทำห้าเขี้ยวมาประกบด้านล่าง อันนี้จะเจาะ แล้วก็ อันนี้จะเจาะ ตรงไอ้แผ่นนี้มันจะเหลือแค่นิดเดียวเองเล็กๆเองนะครับเราจะต้อง ทำให้ ตรงแผ่นนี้จะเหมือนเหมือนกันนะครับตรงนี้เราก็ มาเจาะฝั่งตรงข้าม แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ หมุนเลย เพราะมันแปดสิบแปดสิบอยู่แล้ว อันนี้ก็จะมา มาเสียบกับตรงนี้อีกทีหนึ่ง ไอ้ด้านนี้ก็จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกัน พอมาเสียบกับด้านนี้นะด้านนี้เบาด้านนี้อยู่ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังนะครับ สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดนะเจ็ดเที่ยวนะ เที่ยวเราก็มาแบ่งนะครับตรงนี้เราก็ อันแรกเราก็ แดงสลับกันนะครับ ตัวนี้ก็มาชิดฝั่งนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะตัดเขี้ยวตามนี้แล้วก็รูแบ่งก็ตามนี้นะครับ อันนี้เราก็ผมจะเก็บตัวนี้ไว้ให้เพื่อนสมาชิกเกิดจะไปเปลี่ยนไซส์นะครับ นะเราก็เริ่มมาเจาะนะครับ อันนี้ก็ เจาะเลยนะครับ หน้าตัดหลังดูก่อนนะครับว่ามันตรงหรือเปล่า อ่ะอย่างนี้ตรงใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่ เออน่าจะทำเป็นแผ่นแผ่นเจ็ดนะครับแล้วก็เจาะรูแล้วมาเสียบ ดีกว่านะครับตรงนี้ก็เป็น แผ่นเท่านี้ อ่าแล้วก็ เจาะรูตรงกลางนะครับ กะดูประมาณนะครับก็ห้ามิลแล้วกัน ห้ามิล แล้วก็ ขึ้นแผ่นเท่ากับแผ่นนี้นะครับ เอ๊ะแปลกๆ อ๋อความความสูงของมันนะครับ อันนี้ก็ จะกว้างทั้งหมด เหลือเจ็ดสิบสี่นะครับ จะเป็นที่แผ่นปิดข้างหน้านะครับตรงนี้ก็จะเจาะ ตรงนี้ก็เชื่อมเข้าไปเลย ตรงนี้จะแผ่นมันสั้นกว่าตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเอียงมันเลยยาวเนาะแต่ตรงนี้มันมันพอดีมันเลยสั้นครับถูกต้องนะ โอเคนะครับเก็บไป แล้วเราตรงแผ่นนี้เราก็เริ่มตัด ตัดตามที่ที่เราใส่ไว้ก็คือตัดสีแดงออก เอาเอาสีแดงข้างในเนี่ยคอมไบเจาะไปก่อน คอมไบเจาะเข้าไปนะครับแล้วก็ เอาสีแดงนี้หน้าตัดหลัง อืมโอเคนะครับก็ได้แผ่นนี้ แล้วส่วนแผ่นหลังนี่ก็ ตัดตัวที่เป็นสีแดง เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้แผ่นตู้นะครับ ที่เป็นเอียงตรงนี้อันนี้ใช้สองแผ่น นะครับ เราก็ประกอบเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ ลองทำกันดูครับ แล้วก็ไอ้ตู้นี้เราก็เรียกว่าสามารถทำได้หลายๆชุด แล้วก็เรียงบนตับเลยก็ได้นะครับ เราก็ไปใส่พวกจะเป็นพวก ซองกาแฟมั่งหรือปากกาหรืออะไรที่เอียงๆนะครับ มือถือหรืออะไรใส่ไว้เอียงๆได้นะครับ จะเป็นช่องทั้งหมดสามช่องแล้วด้านบนก็ วางของได้อีกนะครับ ไม่ไม่ต้องมีฝาปิดด้านบนนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลย เราค่อยๆดีไซน์ดูคิดจากที่เราอยากทำแล้วก็ค่อยมาสร้างเขี้ยวทำให้มันติดกันนะครับขอบคุณครับ